บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คิดจะเปลี่ยนโลกเริ่มจากเปลี่ยนนิสัยเล็กๆของตัวเองเรื่องนี้บางบางคนอาจจะบอกว่าฉันมีเป้าหมายใหญ่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างของโลกนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะเอ่อบางทีอาจจะถูกแบบว่าเอ้ยคุณจะเปลี่ยนโลกได้ไงตัวเองยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยคือการเจตนาต้องการที่จะให้โลกเนี่ยมันดีขึ้นในบางแง่บางมุมอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่บางทีมันอาจจะอยู่ในความเพ้อฝันหรือว่าเอ่อกลับมาที่สภาพความเป็นจริงเนี่ยเรายังไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือกับคนรอบข้างเนี่ยยังไม่สามารถทำได้มันก็ค่อนข้างยากที่จะไปเปลี่ยนแปลงโลกผมอยากยกตัวอย่างจากตัวท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีเนี่ยอุลามะเขาบอกว่าอายะห์อัลกุรอานที่บอกให้ท่านนบีมีภารกิจในการดะวะห์คนทั่วโลก ภารกิจในการเปลี่ยนโลกเนี่ย ถูกประทานลงมาตั้งแต่นบีอยู่มักกะฮ์ซึ่งตอนที่ท่านอยู่มักกะฮ์เนี่ยเป็นช่วงรับวะฮยูแรกๆรับอัลกุรอานแรกๆแล้วก็คนที่เข้ารับอิสลามเนี่ยหลักไม่ถึงหนึ่งร้อยคนหรือว่าหลักก่อนจะอพยพเนี่ยช่วงที่ท่านนบีอพยพมีคนรับอิสลามประมาณแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่ว่าอันนั้นคือภารกิจแรกๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำถามว่าการจะเปลี่ยนโลกของท่านนบีสูตรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยมันคืออะไร ก้าวแรกก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองอายะแรกอัลลอฮฺจึงประทานลงมาให้กับท่านนบีว่าอิกเราะห์จงอ่าน ท่านนบีบอกว่าฉันอ่านไม่ออกจิบรีลมาหาท่านนบีแล้วบอกว่าจงอ่านมุฮัมมัดจงอ่านนบีบอกว่าฉันอ่านไม่ออกมาอานะบิกอริอิน แต่ จิบรีลก็ยังคงให้อ่านต่อบอกว่าอิกเราะห์จงอ่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าฉันอ่านไม่ได้ สามครั้ง นะฮะนั่นแสดงว่าการอ่านเนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญเป็นนิสัยเล็กๆที่ในตัวท่านนบีเองศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแม้ว่าตัวท่านเองอาจจะไม่สามารถอ่านได้แต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ยังให้ท่านนบีอ่าน ให้จิบรีลมากำชับว่าให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านแม้ว่าท่านจะอ่านไม่ได้ก็ตามดังนั้นนี่คือ การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆอันดับแรกนิสัยเล็กๆอันดับที่สองถัดมาก็คือการควบคุม ตัวเอง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเอ่อได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์หลังจากนั้นก็คือยาอายุฮัลมุซัมมิลกุมิลไลละอิลลากอลีลาโอ้ผู้ห่มกายเอ๋ยจงลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนอิลลากอลีละนอกจากเล็กน้อยเท่านั้นอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางแง่มุมที่ทำให้พอสุดท้ายแล้วเราสามารถควบคุมตัวเองได้ เปลี่ยนแปลงนิสัยอ่ะเป็นคนรักการอ่านกลายเป็นคนเอ่อควบคุมตัวเองในการที่จะละหมาดกิยามุลเลนได้ใช่ไหมฮะแล้วค่อยๆขยับ ไปเปลี่ยนแปลงคนรอบข้าง นะฮะและสูตรการเปลี่ยนแปลงคนรอบข้างคือการตักเตือนวะมาอะลารอซูลอิลลัลบะลากุลมุบีน รอซูลไม่ได้มีภารกิจใดนอกจากการนำเสนอสารอันชัดแจ้งให้กับผู้คนเท่านั้นอัลลอฮ์ก็ประทานอายะห์ลงมาหลังจากนั้น วะอันซิรอาชีรอตะกันอักรบีนและจงตักเตือน เครือญาติของท่านที่เป็นคนใกล้ชิดหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยหลักสูตรในการเปลี่ยนแปลง ก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนแล้วค่อยๆขยับรัศมี ความดีงามเนี่ยไปให้กับคนใกล้คนใกล้ดังนั้นนี่คือสูตรที่เราจำเป็นต้องเอาใจใส่อย่าทำเขาเรียกว่ากลับด้านกัน การเจตนาที่จะเปลี่ยนอะไรบางอย่างในโลกนี้คือคำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนโลกเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้อง อะไรที่มันมันเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือนะแต่คือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้โลกใบนี้เนี่ยดีขึ้นและความจริงแล้วการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าเราสำนึกเสมอว่าตัวเราเป็นส่วนหนึ่งจากโลกนี้เราสำนึกนะ การเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก็เท่ากับเปลี่ยนแปลงโลกนี้แล้วโลกนี้อย่างน้อยดีขึ้นด้วยกับการที่เราเนี่ยดีขึ้นดังนั้นนี่คือสูตรที่สำคัญคือเราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเราเองก่อนเริ่มจากการอ่านเริ่มจากการสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้หลังจากนั้นก็คือไปคนใกล้ชิดอาจจะเป็นคนในครอบครัวให้เขาได้รับอิทธิพลในความดีงามของเราเนี่ยเขาก็จะได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่าไปบังคับก่อนนะคือการบังคับเนี่ยมันอาจจะ ส่งผลในในระยะสั้นแต่ในเชิงระยะระยะยาวแล้วเนี่ยการให้แรงบันดาลใจการเป็นตัวอย่างต่างหากที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงใครชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้พี่น้องพิมพ์ได้เลยว่าชอบผมจะนำผลิตคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยให้กับพี่น้องเรื่อยๆครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์